ก็ต้องขอสวัสดีคนด้วยนะครับผมกลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับแชมโมของเรานะครับ วันนี้นะครับผมอยู่ในเกม Marvel Rivals กันเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับเราไม่ได้จะมานะครับทำการดูไม่ได้ทำการรีวิวหรือว่าทำการสอนหรือเทคนิคอะไรนะครับ วันนี้นะครับเราจะมา react นะครับ trailer นะครับที่เพิ่งปล่อยออกมาเมื่อ สามสิบ นาทีที่แล้วนะครับผมของ Marvel Rivals นะครับซึ่งอันนี้นะครับผมจะเป็นซีซั่นสอง Hell อ่า Fire Hellfire Gala Official Trailer นะครับผมอ่าแล้วก็อ่าคารากาวหรือเปล่าผมจำไม่ได้แล้วก่อนนี้มีคนบอกให้ผมอ่านให้ถูกอยู่นะครับผมซึ่งมาวันที่ สิบเอ็ด April นะครับผม สิบเอ็ดอ่าเมษายนนี้นะครับผมซึ่งนี้ก็ปล่อย trailer มาแล้วนะครับมาดูกันว่าเรานะครับผมได้อะไรจาก trailer นี้กันบ้างครับผมไปดูกันใน trailer กันเลยครับ ร้านขั้นเทพบริการเติมเงินราคาถูกรวดเร็วทันใจไม่ว่าจะเป็นเกมออนไลน์หรือเกมมือถือรวมถึงเกมที่เรารักอย่าง Marvel Rivals ก็สามารถซื้อได้ในราคาพิเศษการเติมเงินผ่านตัวเกมให้ได้ ห้าร้อยและติดนั้นต้องใช้เงินถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท แต่ถ้าเติมผ่านขั้นเทพจะเหลือเพียงแค่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ บาทเท่านั้น ถูกกว่าถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงราคาอื่นๆด้วยนะครับ ใครสนใจที่จะใช้บริการเพียง search หาใน Google ว่าขั้นเทพเติมเงิน ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทย หาง่ายสุดๆ โอ้โห ทั้งถูกและดีขนาดนี้ ใครไม่ใช้ก็แล้วแต่ครับ เจอกันผมไปใช้ก่อนละ โอเคครับมาเริ่มกันเลยครับตื่นเต้นครับหนึ่งนาทีนะครับเราจะได้รู้อะไรกันบ้างนะครับทุก คน
To all our new guests from across the timelines,
เฮ้ย อันนี้ตัวใหม่เอมม่าปะ
I welcome you to the Hellfire Gala.
อุ้ย เอ็มเอม emma frost ครับ emma frost มาครับทุกคนเรื่องนี้ก็ด่านใหม่นะด่านใหม่ นะครับ
Welcome one and all to Krakoa.
โห แล้ว skin ใคร บ้างวะ
This living island may be a sovereign mutant nation, but tonight, our home is yours.
ผมขอ ผมขอดูไปยาวๆก่อนนะทุกคนโคเดเกอร์นะครับโอ้โหขา
Honored guests,
emma frost ได้ ตายเถอะ
I propose a toast to Krakoa.
อ่ะคา โควาคาโควานะครับคา
Here, there are no rivals,
โควาโอเคโอเค
man and mutant.
Will be exterminated.
ไอ้เหี้ยเอาตอน
You all belong to history.
เอาตอนกับ emma frost ทุกคน
To me, my X-Men! This is a fight for our survival!
Then try to stay alive just long enough to see my way as the Age of Ultron begins.
โอ้โหผม ผมพูดไม่ถูกเลย ผมพูดไม่ออกเลยว่ะทุกคนไอ้เหี้ยโอ้โหขาโอ้โหโอ้โหเหี้ยอะไรวะเนี่ย what the fuck โอเค โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวโอ้โห เดี๋ยวเรามาดู เก็บ detail กันทีละอย่างนะครับทุกคนว่า จะมีอะไรมากันบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับจากแรกของวิดีโอเลยนะครับ ก็จะเป็น
New guests from across the time.
อันนี้นะครับจะเห็นว่าตรงขาของ emma frost นะครับจะเป็นร่างเพชรเนอะนะครับแต่อย่างที่ผมบอกเนี่ยอย่างที่ผมเคยทำคลิปก่อนหน้านี้ไปนะครับว่าอ่านางเนี่ยจะมีเป็นร่างเพชรแล้วก็ร่างปกตินะครับผม
From across the timelines,
อืม
I welcome you to the Hellfire Gala.
อ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ Hellfire Gala นะครับผมอ่า นะมีงานเลี้ยงนะครับผม
Welcome, one and all,
โอเค อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ skin นะที่จะเข้ามานะครับผม
to Krakoa.
อันนี้ฮอกเหรอ อันนี้ฮอกปะ อันนี้ผมไม่ชัวร์ว่ะฮอกปะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ น่าจะฮอกนะครับ อันนี้น่าจะอ่า Black Widow นะครับ อันนี้กัปตันอเมริกานะครับ ดูจากเสื้อนะครับ อันนี้ก็ Black Panther นะครับ อันนี้น่าจะเป็น Avenger ปะนะครับ อันนี้น่าจะฮอกนะครับผมฮอกล่างยังไม่แปลงร่างนะครับ คิดว่านะ เพราะว่าตัวละครที่ผอมแบบนี้มันมีแค่ฮอกคนเดียวครับ ไม่น่าใช่แบบ ไม่น่าใช่ฮอกอายว่ะทุกคนนะ เออ นี่น่าจะฮอกนะครับ เออ น่าจะ น่าจะเออฮอกบูสแบนเนอร์นะครับผม
This living island
อันนี้ก็เป็นสอง skin ที่มีมาแล้วนะครับในซีซั่นสอง นี้เอ้ยซีซั่นหนึ่งนะครับ
may be a sovereign
อ่า แล้วก็อันนี้ครับผมลูน่าสโนนะครับผมลูน่าสโนนะครับที่ครึ่งขาวครึ่งดำนะครับผม
mutant nation.
อ่าโลแกนนะครับ หรือว่าวูล์ฟเวอรีนอ้าวโอเค
But tonight,
แล้วก็อันนี้อันนี้รู้สึกว่ามาแล้วใช่ไหมอันนี้น่าจะเป็นชุดของซีซั่นสองอันนี้นะครับผมเอ้ยซีซั่นหนึ่ง
our home is
อ่าแล้วก็โลกิ President ครับ แล้วก็อันนี้ครับชุดใหม่ครับผมอ่าชุด Cloak and Dagger นะครับที่มันมี leak หลุดมานานมากๆแล้วนะครับ อันนี้ก็อ่ามาแสดงให้ดูแล้วนะครับ มาโชว์ให้เห็นแล้วนะครับผม อืม อันนี้ก็โอ้โห เอ็มมาผูกขาเขาแบบเขาเน้นขาสุดๆไปเลยว่ะนะครับ <laughs> ขา Emma Frost นี่คือสุดๆไปเลยว่ะ
Honored guests, I propose a toast to Krakoa.
คาโคอา
Here there are no
อันนี้ก็เป็นอ่าเมอ่าเมจิกนะครับ แล้วก็ไซล็อกนะครับผมในชุด X-Men Classic นะครับทุกคน ชุด X-Men Classic นะครับ สีเหลืองฟ้านะครับผม สวยว่ะ สวยดีครับ สวยดีครับ
rivals. Man
อ่ะ what the fuck อันนี้มันดูมหรือเปล่า <laughs> ทำไมดูมมายืนคุยกับโลกิวะ โอเคไม่เป็นไรครับด็อกเตอร์ดูมนะเออมายืนคุยกับโลกินะ ครับ
and mutant.
แล้วก็อันนี้นะครับ เหมือนโดนงานโดนขัดนะครับผม แล้วก็มาแล้วครับผมตัวแย่งซีนนะครับผม ultron นะครับทุกคน ไอ้เหี้ยโคตรเท่เลยครับ ดีไซน์โคตรเท่
To me, my X-Men! This is a
อ่า แล้วก็เป็นฉากต่อสู้นะครับผม ก็อันนี้ก็เป็นฉากต่อสู้ปกตินะครับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะทุกคน อ่า ก็มีโชว์เท่นะครับ นี่เป็นโต้นะครับ เป็นตัว X นะฮะ
Try to stay alive just long enough to see my way as the age of Ultron begins.
อืม Age of Ultron Begin นะครับผม โอ้โห เอาเรื่องนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะทุกคน ตรงนี้มีเอ่อเพิ่มเติมอีกหน่อยก็จะมีแรคคูนนะครับแรคคูนแล้วก็อันนี้น่าจะ Star-Lord นะ เออผมว่าอันนี้น่าจะ Star-Lord นะครับ เพราะว่ามาอยู่กับแรคคูนตรงนี้นะครับ น่าจะเป็น Star-Lord นะครับผม วันที่ สิบเอ็ด นะครับผม อ่า April นะครับ หรือว่าเดือนนี้นะครับ อีก เจ็ดแปด วันนะครับ อีก แปด วันนะครับผมซีซั่นสองก็จะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ เราก็ต้องมารุ้นกันนะว่าครึ่งแรกนะครับ จะเป็น Emma Frost หรือจะเป็น ultron นะครับผมก็ ตื่นเต้นว่ะนะครับ ตื่นเต้นนะครับซีซั่นสองนะครับว่าจะเป็นตัวอะไรมาก่อนนะ แต่ว่าก็เป็นการ confirm แล้วนะครับ ว่าตัวละครใหม่คือ Emma Frost นะครับแล้วก็ ultron นะครับผม แต่ว่าตรงนี้นะครับผมผมก็ยังไม่ชัวร์นะว่าเบลดมันหายไปไหน <laughs> <laughs> เหมือนกับว่าจะกระโดดข้าม Blade ไปเลยนะครับก็โอเคครับก็น่าสนใจดีนะครับผมก็เป็นอีเวนต์ว่านะครับ Emma Frost ก็จัดงานอ่า Hellfire Gala นะครับแล้วก็ ultron มาบุกนะครับผมก็จะ แต่ว่าการที่จะให้ตัวละครที่เราเล่นเป็นตัวละครร้ายในเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะแปลกๆหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องรอดูนะครับผมในตอน release อีกทีนึงนะครับว่าบทพูดเนี่ยมันจะเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับทุกคนโอเคครับคลิปนี้ก็น่าจะมีเนื้อหาประมาณนี้นะครับนี่ก็น่าจะอ่าสุดๆแล้วนะครับที่ผมจะหาข้อมูลหรือว่าพอที่จะอธิบายนะครับว่า trailer นี้มันเกิดอะไรขึ้นได้นะครับแล้วเราเนี่ยสามารถที่จะหาข้อมูลอะไรได้นะครับผมจาก trailer นี้นะครับผมเพื่อนๆคนไหนนะครับผมเห็น Easter egg เล็กๆน้อยๆนะครับหรือว่าเห็นข้อมูลไหนน่าสนใจใน trailer นี้นะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้นะครับที่ใต้คอมเมนต์นะครับผมผมจะไปอ่าเป็นการบอกเพื่อนๆนะครับผมแบบว่าเอ้ยมีตรงนี้ที่พี่พลาดไปนะอะไรแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้นะครับแล้วก็ขอฝากร้านไปด้วยนะครับร้านขั้นเทพนะครับผมบริการเติมเงินเร็วเติมเงินไวทันใจนะครับต้องร้านขั้นเทพนะครับผมอ่าซีซั่นใหม่จะมาแล้วนะครับผมถ้าใครไม่มีเว็บเติมเงินราคาถูกนะครับก็ร้านขั้นเทพเลยนะครับเติมไว้รอซีซั่นสองที่จะมาได้เลยนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับผมขอฝากช่องนี้ไปด้วยนะครับผมกดไลค์นะครับกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
Of Ultron begin.